สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดูดวงจันทร์เด้อ นี่ดวงจันทร์โผล่ขึ้นมาเลย เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่คือดวงจันทร์ยามเย็นประมาณหกโมงเย็นนะวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเนาะ นะคะนี่คือดวงจันทร์นะคะ โอ้ สวยงามมากเลยอันนี้เหมือนจะฝนตกนะคะเย็นนี้ เหมือนจะฝนตก แต่ก็ดูถ้ามันจะฝนหรือไม่ฝนก็ไม่รู้เพราะว่าวันที่ห้า วันที่ห้าวันที่หกนี้เราก็จะเตรียม อ่า ที่จะหว่านข้าวอีกระลอกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อีกนาหนึ่งให้เสร็จนะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ yasothara ก็จะได้กลับเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้นั่งตำพริกกัน นะคะ ในข้างหลัง ฮะ